สวัสดีค่ะ พบกับชีวะคือชีวิต by ครูนูนะคะ ทุกคนคะทราบไหมคะว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจึงต้องมีการเคลื่อนที่ และสิ่งมีชีวิตนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างไร ในวันนี้นะคะ ครูนูจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ และในตอนแรกนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
จากคำถามที่เปิดประเด็นไปช่วงต้นว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจึงต้องมีการเคลื่อนที่ จริงๆ แล้วการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิต อาจจะมีจุดประสงค์ที่หลากหลาย เช่น หาอาหาร หลบหลีกอันตราย หรือแม้กระทั่งการหาคู่ผสมพันธุ์นั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวส่วนใหญ่ อาศัยอยู่ในน้ำหรือบริเวณที่มีความชื้นสูง การเคลื่อนที่จะแตกต่างกันตามโครงสร้างของเซลล์ เรามาดูตัวอย่างการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดกันค่ะ อะมีบาอาศัยในบริเวณที่มีความชื้น ไม่มีโครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนที่โดยเฉพาะ จะเคลื่อนที่โดยการไหลของไซโทพลาซึมเป็นเท้าเทียม หรือซูโดโพเดียม ไซโทพลาซึมในเซลล์ของอะมีบาแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ เอ็กโทพลาซึม เป็นไซโทพลาซึมชั้นนอกที่มีลักษณะเป็นสารกึ่งแข็งกึ่งเหลว เรียกว่าเจล และเอนโดพลาซึม เป็นไซโทพลาซึมชั้นในที่มีลักษณะค่อนข้างเหลว เรียกว่าซอล การไหลของไซโทพลาซึมเกิดจากการรวมตัวและแยกตัวของโปรตีนแอคติน ซึ่งเป็นส่วนประกอบไมโครฟิลาเมนต์ทำให้สมบัติของไซโทพลาซึมเปลี่ยนจากเจลเป็นซอล และเปลี่ยนจากซอลเป็นเจล ไซโทพลาซึมจะไหลไปในทิศทางที่เซลล์เคลื่อนที่ไป และดันเยื่อหุ้มเซลล์ส่วนนั้นให้ยืดออกเป็นเท้าเทียม จากนั้นไซโทพลาซึมของทั้งเซลล์จะไหลไปตามทิศทางของเท้าเทียม ทำให้อะมีบาเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ เราเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่า การเคลื่อนที่แบบอะมีบาหรือ amoeboid movement ค่ะ เรามาดูยูกลีนาและพารามิเซียมนะคะ ยูกลีนาและพารามิเซียมอาศัยอยู่ในน้ำ มีโครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนที่แตกต่างกัน โดยยูกลีนาใช้แฟลเจลลัม ส่วนพารามิเซียมจะเคลื่อนที่โดยใช้ซีเลีย ซึ่งแฟลเจลลัมและซีเลียมีความแตกต่างกันที่ความยาว จำนวน และลักษณะการเคลื่อนไหวของโครงสร้าง แต่มีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมือนกันคือ ประกอบด้วยแกนที่เป็นไมโครทิวบูลเรียงตัวเป็นวง 9 กลุ่ม กลุ่มละ 2 หลอด และไมโครทิวบูลตรงแกนกลาง 2 หลอด ระหว่างกลุ่มไมโครทิวบูลถูกล้อมรอบด้วยเยื่อหุ้ม และมีโปรตีนเป็นเสมือนแขนเกาะกับไมโครทิวบูลเรียกว่า dynein arm ทำให้แฟลเจลลัมและซีเลียโค้งงอและพัดโบกได้ บริเวณโคนของแฟลเจลลัมและซีเลียยึดติดกับโครงสร้างภายในเซลล์ที่เรียกว่า basal body ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของแฟลเจลลัมและซีเลีย basal body ประกอบด้วยไมโครทิวบูลเรียงตัวเป็นวง 9 กลุ่ม กลุ่มละ 3 หลอด และไม่มีไมโครทิวบูลตรงแกนกลางค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวค่ะ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ